สวัสดีครับ Box สิบหก Music พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นงานเปลี่ยนสายทำการ setup กีตาร์นะครับ กีตาร์ตัวนี้ต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ย action ค่อนข้างสูง action คือผลรวมความสูงของสายณบริเวณ fret สิบสอง นะครับ มีค่าค่อนข้างสูงเกินมาตรฐานไป ทาง shop ก็เลยทำการจัดการเรื่องงาน setup ให้นะครับ แต่มันมีปัญหาว่ากีตาร์ตัวนี้มีการใช้งานและมีการเล่นมาแล้ว fret สึกนะครับ ตัว fret ชิ้นเงินเงินพวกนี้นี่สึกเสียหายจากการใช้งานครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเกิดที่งาน fret เพื่อให้การ setup ดำเนินต่อไปได้และราบรื่นนะครับ ทาง shop ทำการเปลี่ยน fret ต้นคอให้ เพื่อให้งาน setup ผ่านไปนะครับ แต่ในอนาคตถ้าเกิดยังมีการติด fret ในช่วงกลางคอ หรือบริเวณอื่นๆ ที่นอกเหนือจากการติดติด fret ที่นอกเหนือจากการเปลี่ยน fret ไปเมื่อสักครู่นะครับ ให้ทำการเปลี่ยน fret เพิ่มเติม และทำการไล่เรื่องของระบบงาน fret นะครับ กีตาร์ก็จะกลับมาใช้งานได้ดีสมบูรณ์เหมือนณตอนนี้ที่ทำงาน setup นะครับ ตอนแรกเนี่ยทาง shop ตั้งใจว่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดที่ fret แล้วมันจะทำให้การ setup เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ shop อื่นอาจจะทำได้คนอื่นอาจจะทำได้ อันนี้ทาง shop ก็ไม่ไม่ทราบนะครับ ไม่รู้แต่ของผมเองเนี่ยทำไม่ได้นะครับ ถ้าต้องการให้ action ได้ค่าที่ดี ถ้าต้องการให้กีตาร์เนี่ยเล่นสบายเนี่ยปัญหามันเกิดตรงไหนไม่ต้องไปหลบปัญหามันนะครับ เราก็ทำการแก้ไขปัญหาไป อย่างตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยน fret ไปเรียบร้อยนะครับครับเปลี่ยน fret fret ก็มองแทบไม่ออกนะครับว่าถูกเปลี่ยนไปตรงไหนบ้าง เปลี่ยน fret setup ใหม่เดี๋ยวดูค่า action นะครับ setup กันไปเป็นยังไงบ้าง action คือความสูงสายของบริเวณ fret สิบสองนะครับ เครื่องมือที่ใช้วัดวันนี้เป็น SteelMax เมกานะครับ ให้ความเที่ยงตรงแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ การวัดโดยสมัยใหม่เนี่ยให้พยายามวัดเป็นตัวเลขนะครับ ตอบเป็นตัวเลขคุยกันเป็นตัวเลขจะง่ายกว่า ง่ายกว่าการที่ใช้อุปกรณ์ชิ้นอื่นที่ที่ไม่สามารถอ่านค่าได้นะครับ เข้าไปเสียบ เพราะฉะนั้นจะคุยกันในเรื่องของตัวเลขจะคุยยากนะครับ หก อี ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ หนึ่ง อี ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ครับ เป็นค่าที่เล่นดีเล่นสบายสำหรับกีตาร์ตัวนี้แล้วนะครับ สายตอนนี้ทาง shop เนี่ยลงเป็นสาย D'Addario รุ่นปกติให้ แต่ในอนาคตถ้าชอบสายเบอร์นี้ ถ้าชอบสายลักษณะนี้ สามารถอัปเกรดสายในครั้งต่อไปเนี่ยให้เป็นสายเคลือบกันสนิมของ D'Addario ได้หรือของ Elixir ก็ได้นะครับ แรงตึงเขาก็จะได้ตามเดิมเป็นเบอร์เดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นเรื่องของงาน setup และงาน fret นะครับ ถ้ากีตาร์พี่ๆเพื่อนๆมีคนไหนมีปัญหาเรื่องงาน setup หรือมีปัญหาเรื่องงาน fret ก็ส่งภาพ ส่งคลิป ส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างผมจะเข้าไปดูให้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ